ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม บ่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนนะครับผมมากินบักม่วงน้อย นี่ โอ้ แจ่มๆ แจ่มๆ กับน้ำปลาหวานครับ ซื้อมางานทุ่งครับผม งานทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรนะครับผม นี่ไปซื้อมา 20 บาทนะครับผม 20 บาทได้หลายบ่ <laughs> มากินกันเลยนะครับผม เหนียวครับ ฟังเสียง ฟังเสียง ฟังเสียงครับผม ฟังเสียง เหนียวตุ้ยๆ ครับ มึงดู มึงดู ผ่าเคิ่งครับ บ่ต้องเอาเปียกออก แซ่บบ่ เบิ่ง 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 โอ้ เยิ้มๆ ครับ เบิ่ง เบิ่ง แล้วว่าสิหาว่าคุยครับผม คุยคำใหญ่ๆ ให้เบิ่งก็ได้ตัวเดี๋ยวนี้ เนี่ย หน่วยโอะครับ เข้าปากนี่ โอะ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 เลยล่ะครับผม เบิ่ง เบิ่ง พู้นอะ เหนียวตุ้ยๆ ครับ เฮ้ย เบิ่ง อื้อหือ งามยากนะ งามไง สุดยอด ปิดท้ายเออ โอ้ อื้อหือ